สวัสดีครับผมบอมครับผมก็เห็นผมเข้าหน้าเกมฟาดแปดแบบนี้นะผมก็ผมจะเอารถมอเตอร์ไซค์นะผมไปดวลกับรถยนต์นะครับผมก็มารับชมกันเลยดีกว่านะครับผม
ครับผม
เอายังวัยรุ่น
มาเลย
มาเลยมาเลยถุยอ้วน
ก็พี่เล่นรถยนต์นะครับน้องๆ
เออ
พี่บอมก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับผมได้เลยดีวัยรุ่น
กดมาเลยดีกว่า
กดเลยเหรอ่ะ นี่นะว่า สนามแข่งอิปานิมา กูอ่านถูกไหมเนี่ย สร้างแล้ววัยรุ่นเข้ามาดิ
โอเค
มึงอยากแพ้มึงเข้ามาเลยดีกว่า
อ้าวโถ อ่าพี่งานนี้ป่ะ โอเคนะผมกับพี่เจอรถแล้วนะครับ
จะแพ้พี่ไงเลือกนาน
อ้าวโถ
กูกดอะ โทษเลยมึง
ก็คือรถพี่มันเยอะอย่างนี้ป่ะ
โอ้โหรถมึงเยอะ
พี่รวยครับ ทำไมอ่ะ
มีสิบแปดคันยังสองร้อยครับพี่เอานี่คือรวยโอ้ดูพี่ดิยี่สิบกว่าคันยังสองร้อยพี่ยังไม่คุยเลยน้อง
อ้าวโถมีแต่คันใกล้กลางไงราคาหมื่นสองหมื่นแต่ของพี่เนี่ยราคาล้านสองล้านไง
หมื่นสองหมื่น โม้ไงโม้อย่าไปเชื่อมเยอะ
เออ เออดูในเกมโมโมดูในเกม
เออดูในเกมมาดิ
เดี๋ยวพี่จะทิ้งห่างครับน้องอย่าพี่งานนี้เลย
นี่คือรถแรงสุดแล้ว
โอ้แน่นอนนี่มาดิ
เออมาดิมาดิมา
อะไรอะไรโอ้ตามหลังครับน้อง
โอ้ตามหลังมันไส้ว่ะ
พี่นำอ่ะ
เอายิงมอไซค์มาประมาณนี้น้องมันมันในการเทเทเทโค้ง
ช้าเกิน
อะไรมึงช้าเลยมึง
โอ้นี่พี่มาหางอ้อมให้ครับน้อง
ไอ้เหี้ยแหม มาสิมาสิ อยากก็โดนพี่เด็กอะน้องพี่นาว
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าแหม่มันไส้ว่ะเฮ้ยอย่าชนดีว่า เสียความเร็วเลยว่ะ
อ่าถูกไม่เสียก็แพ้พี่อยู่แล้วเรียน
ฟันหวานเราอะ
อ่าถูก ก็รถของพี่นะผม ความเร็วอยู่ที่ประมาณสองร้อยกิโลเมตรสี่สิบต่อชั่วโมงนะครับผม
ดูดิโมใหญ่เลย
ก็คือแบบพี่ไม่ไม่อยากเอาความเร็วเพิ่มคือมันเดี๋ยวมันหาพี่โกงไง
โอ้ยโอ้ยอย่างโมมานี่ว่า
อ่าถูก นี่เขาเรียกว่าเด็กๆมันยังไม่แซงพี่เลยน้อง พี่ก็นำไกลทั้งเกมเลย เพราะพี่โหดครับ
ไก่ยังไงวะนิดเดียวไปรุ่น
คือในการแข่งขันนะครับน้องนิดเดียวก็คือชนะนะครับ
มันซ้ายว่ะ อะไรเส้นชัยเส้นชัยมันอยู่ไหนวะ
พี่ พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเอ้ยชนเอ้ย
เอาไปรุ่น ไปรุ่นยนเก็บเปล่า
ไม่เป็นไรแล้วคือพี่ต่อให้แล้วกัน
ผมต่อให้แล้วกัน ไอ้บ้าอย่าชนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่นนานนานไปนานไป
เอายังไงพี่พี่ตีเสมอแล้วน้องยังไง
นานไป ตีเสมอเลยมึง
เออยังไง
ยังไงเลยมึง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าโอ้
พลาดใหญ่ว่ะ แล้วมึงพลาดเองเอาไปรุ่นโทษใครเขาได้ใช่ไหม
ไหน ไม่เป็นไรน้องเกมแรกพี่ก็ให้เด็กมันไปก่อน
แหมกูอัพรถมาไม่เต็มเรื่องเรื่องอ่ะ
อาดู
มันถูกอะไรไปรุ่น
น้องๆอย่าพี่กันนี้นะครับคือเกมแรกพี่ให้พี่ชายพี่ชนะเนาะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะครับ
เหรอ
เออ
เงี้ยโม้เองว่ะ
ไอ้ดู
จะเป็นสิรถในว่างน้องเอาเลิกก็ใช้ว่ะ
ของพี่ไม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วสีรถคันนี้คือมันดีพี่แล้วนะครับ
คือมึงเปลี่ยนไม่ได้มึงก็บอกเขามายังมีสีเดียว
อาดูสีเดียวก็เปรียวได้นะครับน้องๆ
อ่ะโถ ให้นำเน้นนำหน่อยนี่อย่าโมเยอะ
อันนี้พี่ต่อให้เลยล่ะ
ผมต่อให้เลยมาโห
เอาละเอาละ
ใหญ่ว่ะ
อาดูใจไม่ถึงอ่ะใจไม่ถึงอ่ะ
ใหญ่ว่ะ แต่กูแซงหมดเนี่ยโอ้โหห้างสิบสองนี่จะห้องเราให้เอา
ไปไปเลยนำเลยไปก่อนเลยไปเลย เอาไปอ่ะ
มาแล้วมาดิมาดิ
เอามาเออเจอแน่
มาดิมาดิแหมมันตาย
มาน้องมาเลยครับ นำจริงหรือเปล่านำจริงหรือเปล่า
นำยิงนะบ้าดูรถมึงรถกูพอๆแล้ววะ
นำจริงหรือเปล่า
พี่ดูนะครับน้องมันยังเงินทั้งสามแสนในการซื้อรถคันนี้ครับเนี่ยเนี่ยนี่น้องอยู่ข้างพี่เนี่ย
ทำไมเอาไหมเอามาเอามาทำไมอ่ะทำไมอ่ะเอามา
เฮ้ยอย่าเบียดดิเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดดิเฮ้ย รถเกินไป
เอามาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะครับก็พี่รวยครับ
ผมก็รวยโหมันมันไม่ได้ใช้เงินนะครับน้องมันจะมันใช้ชิ้นส่วนในการซื้อนะครับคือมันน่าจะบ้านะครับน้องคือรถราคาสามแสนดีๆนี้ไม่เอาเลยครับคันนี้
ก็พี่รวยครับ
ผมก็รวยมัน
ทำไมมีอะไรบ้าง
มันตายว่ะ
อะโถอะไรพี่พี่นำนำเชนหลิว
หลงทางไปอ้วน
อ๋อที่ว่าแล้วพี่พี่มาทางอ้อมน้อง
เห็นไหมมันจะโม้ไงให้รู้ได้รู้มันจะโม้ไง มัน
ก็ไม่เป็นไรคือพี่ต่อให้แล้วกัน
มันโดด มันโดดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรอยู่แล้วยังไงน้องตอนนี้น้องก็แพ้พี่เข้าใจป่ะ
อะโถ
อ่ะโถอะไรมันตายวะ
พี่ต่อให้แล้วกันน้องไม่คิดเยอะอ่ะ
หาต่อครั้งต่อให้โอ้ยอ้วนให้กูจอดรอว่ะอย่างงี้ว่ะ
อะโถไม่ต้องครับน้อง
โถไม่ต้องแล้วครับทำไมมันตายว่ะ
ไม่เอาจริงโอ้พี่พี่พี่อ่ะพี่โม้เลยแบบพี่นำหนึ่งไม่ถึงสิบเดี๋ยวพี่ก็ตามทันจริง
นะ
เออ
นี่เป็นไงน้องของการเทโค้งพี่เป็นไงสุดยอดไหมล่ะ มอไซค์กูก็ดีได้ทำไม เอาเร็ววัยรุ่น
โอ้ยน้อง พี่รีบอยู่
โหวัยรุ่นห่างกันไป เห็นจอดรอเปล่า เสียแท็กซี่ไหนก็ได้วัยรุ่นเอ้า
ไม่เอาครับโด
ดูดิ ห่างมาเลย เอาวัยรุ่น
อาดู นำนี้นำหน่อยเหี้ย
คือน้องๆไม่เห็นแผนที่เลยนะครับถ้าน้องๆเห็นนะมันในแผนที่มันยังไม่ขึ้นจุดมันเลยก็ดูดิคือไม่
อาดู
อ่ะถูกเหี้ยวะ ฮะ เร็ววัยรุ่นให้พี่จอดรอมาน้อง พี่ไม่พี่ไม่อยากจะลับตาขับโชนอย่างน้อยนะ
อ้าว
เห็นไหม ลับตาขับยังไม่ชนเลย คือประสบการณ์พี่ชอบโชนนะครับน้องๆเขาพูดยากหน่อยว่ะ เอาไปรุ่นเร็ว
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ
โอ้โหข้างหน้า ไปรุ่นเร็วดิเฮ้ยหาวะ นี่ยกล้อโชว์เด็กว่ะ ยังเบรกล้อหน่อยวะ เบรกดิเบรกเบรกโอ้ คือเบรกไม่ตีนี่ให้นี่ยิง
ทำไมอ่ะ อ่ะพี่อย่างนี้ได้ป่ะ เด็กมันมานะเขาเรียกว่ากระต่ายชะล่าใจเต่าก็กิน ทำไมอ่ะ
พี่กินพี่เข้าเส้นชัยเลยนะครับน้องๆคือหัวพี่นี่ตรงกับเส้นชัยเลยนะครับ เออระยำใจจริงว่ะ
ก็คือน้องๆอาจจะมองพี่ชายพี่อ่อนในพี่นะครับก็คือจริงๆมันไม่ใช่นะครับ
อ่อนให้มึงอยู่แล้วมันดูเขาก็รู้
ก็คือพี่เนี่ยก็ไม่อยากจะโม้อะไรนะครับก็พี่ชนะมาด้วยฝีมือของพี่นะน้อง
อือหือ ไม่อยากจะโม้อะไรเย็ดแม่
เนี่ยพี่คุยแบบพี่มันเก่ง
อือหือ นี่มันเก่ง
พี่ไม่จะโม้อะไรจริงเครียดกันเนี่ยเครียดความเก่งเองนะ
เป็นสิรถเลยว่ะ
อ่าถูกที่ไหนก็แพ้พี่จะเปลี่ยนเยอะดีกว่า
เสียด้วยนะผู้ชม มาเลยว่าอ้วน
อ่าถูก
อ่ะโถโถอะไรวะมึงวะ เตรียมใจแพ้กูยังนานเนี้ย
อ่าถูก เดี๋ยวนี้ไม่ต่อให้ดีป่ะ
ผมต่อให้ดีกว่ากูต้องต่อให้มึงดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
อ้าว
อ่ะโถอะไรวะ
ไม่ใช่หรอกแหม พี่พี่พี่ไปทางไกลน้องๆ
ผมไปทางไกลคือมันจะโมอยู่ไงเรื่องเรื่องอ่ะ
อันนี้พี่ต่อให้ดีป่ะ
ก็โดนพี่เด็ก
เอายังเอายังอ่ะ
มาดิ
ไปดิไปดิ
มึงก็ไปดิโอ้ยรุ่น
ไปมามามาเอามามาของเกิดแล้ว
มาดิเอาดิวะล่ะมา มาดิมาดิ
พี่จะดูแล้วว่าไก่กาวจะแซงพี่ยังไงนะครับ
แซงมาแล้วไม่ยังไงดูดิเห็นไหมล่ะ เต็มตาไหมเฮีย
อ้าวยังไงล่ะ
มันไส้ว่ะ
ยังไงอะเอาล่ะ
ยังไงนะของมึง
อ่าอยากบินก็บินไป พี่ขอนำเลยอัน
โอ้มันนำจริงว่ะวัยรุ่น
ก็คือแบบไก่อะครับก็คือไก่กาอยากบินอะไรเงี้ย
โอ้ยกายอยากบีน้ำมันไส้ว่ะ เจอกูแน่วัยรุ่น
ยังไงอะยังไงอะ
ชาร์จเต็มร้อยแล้ว นี่ไงล่ะครับโอ้แดกอะดิฟแดก
โอ้โห
อะไรอะไรโอ้โหอะไร ตัวเองสู้ไม่ได้ก็แล้วโอ้โห
อ่านิดนิดหน่อยหน่อยคุยไง
ไม่ไหวมั้งงี้
นิดนิดหน่อยหน่อยคุยไงเฮีย
นี่ยังไงโอ้พี่ดีป่ะครับน้องที่เอามอไซค์ก็ดีได้นะเว้ย วู้
รู้อะไรรู้หนู
เข้าใจว่ะ อะไร
รู้อะไร
อะไร โม้อะไรไปรุ่น
รู้อะไรฮะ
วู้อะไรมึง แหม ทางไหนดีวะทางนี้กัน โอ้โอ้มึงเกินไป
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ดูดูไก่ดูไก่ดูทัวร์ครับดูทัวร์ ตีคู่เลยเด็กผมอยากวัดไงเล่นมันหน่อยไง
เฮ้ยกูเล่นมึงแน่น้องหน่อยมาดิมาดิมาดิ เรียบร้อยอ่ะของเด็ก
เด็กอะไรของมึงพาโอ้โหทางมึงใกล้
ร้องไงร้องผมร้องไห้ดังไกลเข้าใจมาปล่อยมือเข้าใจ
อะดู อะดู
เรียบร้อยครับ
เออแบบเออแบบเออ
ปล่อยมือเข้าเย็นใจกินเอา
เออเออข้อนี้ก็ได้มามามาคุยไง
หนูข้อนี้เข้าหน่อยไม่หน่อยมั้งน้อง
เออดู
อ่ะโทษแล้วก็มึง
อย่าวิ่งกันงี้น้อง
อะไรยังไงงี้ไงมึงคือมึงสู้กูไม่ได้มึงก็บอกเขาไป
อะดูไม่ใช่หรอกแหม รถพี่มันแบบมันยังมันแรงไม่พอไง
อ่ะโถอ้วนอ้วนอย่างมวยว่ะ
อะดู
โอเคผมนะน้องชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมมา cast เกมอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมที่ใต้ล่างคลิปเลยเนาะแล้วก็ถ้าคำจาคำพูดคำจาไหนที่ผมพูดไปแล้วมันฟังดูไม่สุภาพหรือมันอาจจะเป็นคำหยาบก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะกันนะบ๊ายบาย